คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดเงาดำตัวเหลืองปลังและโบบบกให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทำให้ไม่เลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และก็ t regulator ร่วมกันทำงานอย่างโบรณาการแล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งในปัจจุบันวัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้นหลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง4สัปดาห์ มีผู้ใช้รับพึงพอใจอย่างมากแอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดีมิติใหม่ของการถนอมดวงตาเพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะคุณเปรี้ยวนะครับ<ช>คุณเปียวสวัสดีครับส,ส,สวัสดีครัค,คุณเปรียวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อมใช่ค่ะนะครับทราบสาเหตุไหมครัว่าเป็นเพราะอะไรเออเท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะใช้สายตายเยอะ ใช้สายตาเยอะจากการทำงานมองเพราะว่าด้วยงานที่เราทำอยู่เนี่ยเราต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาก็ทำงานตั้งแต่เช้า9ก้าโมงยันสามทุ่มเกือบทุกวันนะคะโอ้เก้าโมงถึงสามทุ่มไม่มีแอบพักสายตาเลยไม่มีค่ะกลัวตกงานไหมฮะกลัวค่ะกลัวตกงานก็เลยไม่กล้านะฮะแต่จริงๆก็คือมันอยู่ที่กล้ามเนื้อตาของแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าเป็นเพราะใช้สายตาเยอะใช่พักผ่อนน้อยค่ะ ก็เลยทําให้มีในการวุ้นในตาเสื่อมใช่ค่ะแล้วท่านในการรักษาอย่างไงฮะก็ตอนไปหาเนี่ยไปหาถึงสองครั้งนะคะแล้วก็เวลารักษาก็คือแค่หยอดน้ําตาหยอดยาขยายม่านตาค่ะเพื่อตรวจดูพอตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อมแต่ว่าไม่ได้ให้ยาแล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการรักษาค่ะเริ่มจากเป็นจุดดําๆก่อนเป็นจุดสีดําก่อนแล้วก็มีหยัก่นิดนึง ก็ไปหาครั้งแรกแล้วหมอนัดอีกทีอีกสองอาทิตย์ตัวอยากยายมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษาหมอบอกว่าก็ไม่มีให้เราสังเกตอาการเอาเองครับก็คือถ้ามีสายฟ้าแป,บแป,บแปบ๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันทีแสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อม อ๋อมันเป็นผลต่อเนื่องเป็นผลต่อเนื่องใช่ค,ค่ะก็คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้ะจะทําให้จอประสาทต,ตาเสื่อมเสื่อมใช่ค่ะนั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทต,ตาเสื่อมจะจะทําให้มีโอกาสตาบอด ยาก็ไม่มีใช่ควิธีรักษาก็ไม่มีใช่ค่ะจะทํำยังไงล่ะเพราะไหนถึงผลต่อเนื่องที่มันจะเกิดขึ้นร้ายแรงขึ้นไปอีกใช่ค่ะแล้วเราเองก็ต้องใช้สายตาตลอดเวลาด้วยพอได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโกนะคะตอนนี้ก็มีเพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะก็เราก็เลยทดลองใช้เพราะว่า ยังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ลองใช้ดูใช้ไป5วันนะคะตัวจุดดำๆกับตัวหยักแย่ที่มันมีอยู่มันก็หายไป50%าสิเอร์ลยะคะ่ะ5วันเท่านั้นใช่ค่ะ5วันกับการรับประทานแคปซูลเนี่ยนะฮะใช่ค่ะทาให้หายไปเกือบ5 0ตใช่ค่ะมันดูเหลือเชื่อนะใช่ค่ะไม่ตกใจเหรอฮะ ไม่ตกใจอะค่ะเพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของแอปโกะอะค่ะแล้วก็ออศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค,ค่ะแล้วมีการทดลองแล้วท่านอาจารย์พิเชษเขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมากจาก5วันมาถึงตอนนี้กี่วันแล้วตอนนี้ใช้มาที่เห็นผลวันหายไปเลย15วันนะคะก็คือตอนนี้จุดดำๆหายไปเกือบหมดเลยถ้าแล้วถ้าเราไม่มแล้วตัวอยาก่ก็หายไปหมดเลยคทั้งๆท,ที่ยังต้องทำงานเหมือนเดิมใช่ค่ะทำงานตามปกติ ช้าถึง3ามทุ่มเหมือนเดิมใช่ค่ะแต่สายตานี้กลับมาแจ่มใสขึ้นใช่แจ่มใสขึ้นค่ะที่เห็นชัดขึ้นคือเมื่อก่อนเวลาใช้สายตาเยอะๆนะคะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะแสบตาแต่เดี๋ยวนี้การอาการแสบตาก็น้อยลงด้วยค่ะมั่นใจไหมว่าไม่มีสารเคมีหรือฤทธิ์ข้างเคียงจากยาตัวอื่นมั่นใจค่ะมั่นใจด้วยค่ะาปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาตินักภูมิคุ้มกันเขาพบว่า เกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไปก็คือทางฝรั่งเขาได้บ Pro ัตโปรอินเฟมติรีไซตไคา์หลังมากเกินไปมันหลังมากเกินไปมาทำให้เกิดความเสื่อมนะครับสารที่หลังมากเกินไปก็อินเทอร์คิน1เบต้าอินเดอร์คิน6อินเทอร์คิน7ทีนเทียแนแอลฟาและอิ ül, นเทอร์บอนแกมมาแอปโกแคปคือนวัตกรรมนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับเป็นผลิภั์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบวับวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่15นะครับส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพูสีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้งแต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอาการผิดปกติข,ของตาลดลงด้วยแล้วเมื่อเราพบามีการวัดแล้วเราก็จะพบว่า หลังจาก15วันตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ TNF Alpha ลดลง93นะครับ Anti-TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา15วันมันเหลืออยู่แค่7เรนี่ยเราก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่า Apple e s s e n c นะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับการทดลองของเราในวันที่15วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะสีสีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha อินทร์ฟอนแกรม่าอินดูรินหนึ่งเบต้าอินดูหกแล้วก็อินดูรินสิบเจ็ดลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุ ที่ทําให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทําให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับอินเตอร์ลูคิน18เพิ่มขึ้นขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลังจากเม็ดเลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทําให้เกิดความเสื่อมแล้วอินเตอร์ลูคิน18เพิ่มขึ้นมาโอกาสของการถนอมตัวของน้ํะคุดแอปกโกไอเซนเนี่ยนะครับไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป15วันมันจะมีการลดลง18 17%ป3เ5สิรแลงเรเซสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลังเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อมตัวที่ไม่ลดคืออินเทอร์กิน18เพิ่มขึ้นมา50ในวันที่15นะฮะจากการที่ใช้น้ำคุดของเรา ก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อมชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่มอินเทอร์กิน18ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันมเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สารอินเทอร์กิน18ซึ่งเขาก็พบ ว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะอยู่กันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับการเพิ่มทีนทีสิบ18ด้วยการดื่มกาแฟกอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล้อแค่นั้นเองครับ